อนุสัญญาสันติภาพไทยฝรั่งเศส คศ 1941 อนุสัญญาโตเกียว พศ 2484 การทวงคืนดินแดน บริบท ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ฝรั่งเศสพ่ายแพ้ต่อเยอรมนี ทำให้ฝรั่งเศสอ่อนแอลง ขณะที่ญี่ปุ่นเข้ามามีอิทธิพลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เนื้อหา ไทยในขณะนั้นเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น ได้ใช้โอกาสนี้เรียกร้องให้ฝรั่งเศสคืนดินแดนที่เสียไปกลับมา โดยมีญี่ปุ่นเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ย นำไปสู่การลงนามในอนุสัญญาโตเกียว คศ 1941 ซึ่งทำให้ประเทศไทยได้ดินแดนบางส่วนที่เคยเสียไปกลับมา ซึ่งรวมถึงจังหวัดพระตะบอง เสียมราฐ บางส่วน ศรีโสภณ และประจันต์คีรีเขต เกาะกง เส้นเขตแดน แผนที่ในยุคนี้แสดงด้วยเส้นสีฟ้า ซึ่งคุณปานเทพชี้ว่าเป็นเส้นเขตแดนที่แสดงถึงดินแดนที่ไทยได้ทวงคืนก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง สนธิสัญญาความตกลงไทยฝรั่งเศส คศ 1946 ยกเลิกอนุสัญญาโตเกียว พศ 2489 การคืนดินแดนหลังสงคราม บริบท หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นพ่ายแพ้ และฝรั่งเศสซึ่งเป็นฝ่ายสัมพันธมิตร ต้องการฟื้นฟูอิทธิพลในอินโดจีน เนื้อหา ไทยในขณะนั้นถูกบีบจากมหาอำนาจตะวันตก โดยเฉพาะฝรั่งเศสและอังกฤษ ให้ยกเลิกอนุสัญญาโตเกียว พศ 1941 และคืนดินแดนที่ได้มากลับคืนให้ฝรั่งเศส เพื่อแลกกับการไม่ถูกคว่ำบาตรและเข้าร่วมสหประชาชาติ ดินแดนเหล่านี้จึงถูกส่งต่อให้กัมพูชาและลาวในเวลาต่อมา เส้นเขตแดน แผนที่ในยุคนี้กลับมาใช้เส้นสีแดงอีกครั้ง ซึ่งคุณปานเทพกล่าวว่า ไทยต้องคืนฝรั่งเศสหลังสงครามโลกครั้งที่สอง
ข้อโต้แย้งและเหตุผลในการอ้างสิทธิ์ของไทย คุณปานเทพนำเสนอข้อโต้แย้งที่เข้มแข็ง เพื่อสนับสนุนการอ้างสิทธิ์ของไทยในดินแดนเหล่านี้ มาตรฐานแผนที่ 1 ต่อ 50,000 ความสำคัญ คุณปานเทพเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการใช้แผนที่มาตราส่วน 1 ต่อ 50,000 สำหรับการกำหนดเส้นเขตแดนที่แม่นยำและเป็นไปตามหลักสากล แผนที่ที่มีรายละเอียดสูงนี้จะช่วยยืนยันตำแหน่งของแนวเขตแดนตามภูมิประเทศจริง ซึ่งอาจแตกต่างจากการอ้างสิทธิ์โดยให้แผนที่มาตราส่วนที่เล็กกว่า หรือแผนที่ที่สร้างขึ้นในยุคอาณานิคมที่ไม่ถูกต้องตามหลักภูมิศาสตร์ ข้อโต้แย้ง การใช้แผนที่นี้จะเป็นเครื่องมือในการพิสูจน์ว่าเส้นเขตแดนที่แท้จริงควรเป็นอย่างไร และอาจแตกต่างจากเส้นเขตแดนปัจจุบันที่กัมพูชาใช้อยู่